ขอเบอร์หน่อยสิ
ผมแต่งงานแล้วนะครับ
ฉันไม่แคร์ค่ะ สนแค่ว่า ถ้าคุณชอบฉัน ฉันก็ไม่ถือสาค่ะ
แต่ผมรักภรรยาผมมากนะครับ
คุณรักเธอมากเหรอคะ ฉันว่าภรรยาของคุณน่ะ น่าจะแก่หนังเหี่ยวแล้ว คุณก็เลยไม่ได้พาไปไหนมาไหนด้วย ไม่งั้น คุณคงไม่มาดื่มคนเดียวหรอกใช่ไหมคะ
คุณชอบผมตรงไหนเหรอ
คุณดูเป็นผู้ใหญ่ หล่อ ดูดี พูดง่ายๆก็คือ perfect ทุกอย่างค่ะ
คุณรู้ไหมว่าเมื่อสิบปีก่อนผมเป็นยังไง
ไม่ค่ะ และฉันก็ไม่สนด้วย
เมื่อสิบปีก่อน ผมเป็นเด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่การศึกษาก็ทั่วไป งานการก็ไม่ดี แม้แต่เงินกินข้าวจานหนึ่งผมก็ยังไม่มีจ่าย ผมต้องพึ่งผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ทำร้านอาหารตามสั่ง เพื่อประทังชีวิตไปวันๆ
แล้วตอนนี้คุณกับเธอ
เธอเป็นผู้หญิงที่ขยันมาก ในช่วงที่ชีวิตผมตกต่ำที่สุด เธอคอยให้กำลังใจและคอยช่วยเหลือผม ต่อมาผมได้ไปทำงานต่างประเทศ แล้วเธอก็ยังรอผมสิบปีเต็มต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่ก็ดึกแล้ว ผมคงต้องกลับบ้านแล้วล่ะเดี๋ยวเธอจะเป็นแบบ
แล้วเธอคนนั้นสวยไหมคะ
เธอสวยที่สุดสำหรับผมที่รักผมกลับมาแล้ว ที่รัก คุณรู้ไหมว่าวันนี้มีคนมาจีบผมอีกแล้วอะตอนนี้เรามีทุกอย่างแล้ว แต่คุณกลับทิ้งผมไว้คนเดียว ผมเหงามากเลยคุณรู้ไหม ผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้าผมมีเงินเมื่อไหร่แล้วก็ อย่าว่าแต่ค่าข้าวของคุณเลย ผมอาจจะซื้อร้านคุณ แล้วหลังจากนั้นก็จะขอคุณแต่งงาน แล้วก็ให้คุณเนี่ยทำข้าวกับข้าวให้ผมกินทุกวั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 น ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมมีเงินนะ ผมจะซื้อรถหรูๆซื้อบ้านหลังโตๆหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะมาขอคุณแต่งงาน